โห สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เรามาดู เนื้อหาเรื่องต่อไปเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติ หัวข้อที่หนึ่งก็คือบทนำนะครับ ฟังก์ชันตรีโกณมิติ ที่เราศึกษาตัวนี้นะเราจะแบ่งออกเป็นสอง สองตอนนะครับ สำหรับตอนแรกนั้นเป็นการศึกษาฟังก์ชันตรีโกณมิติ โดยอ้างอิงสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งนักเรียนได้ศึกษามาบ้างแล้วในชั้นม สาม และม สี่ ก็คือเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติที่เราเคยท่องกันนะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอะไรนั่นเลยครับ สำหรับตอนที่สองนั้นเป็นการศึกษาฟังก์ชันตรีโกณมิติ ซึ่งอ้างอิงโดยใช้วงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองซึ่งมันก็จะกว้างขึ้นครอบคลุมถึงมุมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เกิน เก้าสิบ องศาเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงใดๆ นะครับ นี้ก่อนที่เราจะมานิยามด้วยวงกลมหนึ่งหน่วย นั้นเรามาดูหน่วยของการวัดมุม ที่นิยมใช้กัน ในเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหน่วยของการวัดมุมนิยมใช้เนี่ยมีอยู่สองหน่วยดังนี้นะครับ หน่วยที่หนึ่งก็คือหน่วยที่เป็นองศานะครับ หน่วยที่เป็นองศาอ่ะเราเรียนมามั่งแล้วแหละ มุมหนึ่งมุมฉากก็เท่ากับเก้าสิบองศา สัญลักษณ์ขององศาก็คือ กำกับอยู่มุมบนด้านขวาของตัวเลขเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นวงกลมโปร่งกำกับอยู่มุมบนด้านขวานะครับ เป็นสัญลักษณ์ขององศา ถ้า ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องเขียนตัวหนังสือกำกับก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีไม่มีสัญลักษณ์กำกับเราก็ใส่ตัวอักษรกำกับว่าเป็นมุมองศา โอเคนะครับ หน่วยย่อยลงไปขององศาอีกก็คือ ลิปดา หนึ่งองศาเท่ากับหกสิบลิปดา สัญลักษณ์ของลิปดาก็คือ มีเครื่องหมายขีดเฉียงนิดนึงกำกับอยู่มุมบนด้านขวานะครับ แทน สัญลักษณ์องศาเมื่อกี้นะครับ มีหนึ่งขีดเราจะอ่านว่าลิปดา และหน่วยย่อยเล็กลงไปของลิปดาอีกก็จะเป็นฟิลิปดานะครับ นั่นคือหนึ่งลิปดาเท่ากับหกสิบฟิลิปดา ตรงนี้จริงๆเป็นรอยขีดนะครับ ขีดสองขีดเฉียงๆนะครับ ไม่ใช่วงกลมโปร่งนะครับ กำกับอยู่มุมบนด้านขวาของตัวเลข เราจะอ่านว่าฟิลิปดานะครับ อ่า นี่คือ หน่วยที่เป็นองศานะครับ และอีกหน่วยหนึ่งที่นิยม ใช้กันก็คือหน่วยที่เป็นเรเดียน อ่า ความหมายของเรเดียนเป็นยังไงครับ อันนี้เรามาดู มุมหนึ่งเรเดียนก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่รองรับด้วยความยาวของส่วนของเส้นโค้ง ที่ยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมก็คือรูปตัวนี้นั่นเอง มุมที่จุดศูนย์กลางตัวนี้ก็คือมุมเซตาเราให้เป็นมุมเซตา มุมเซตาตัวนี้เกิดจากเอาความยาวของส่วนของเส้นโค้งตั้ง หารด้วยความยาวของรัศมี เผอิญว่าความยาวของส่วนของเส้นโค้งเนี่ยมันยาวเท่ากับรัศมีมุมที่เกิดขึ้นในจุดศูนย์กลางก็คือมุมเซตาที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งเรเดียนนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ การหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางอ่าเราหายังไงตามสูตรเลยนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมถ้าเราให้เซตาเป็น มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วเซตาตัวนี้จะหาได้จาก A ส่วน R เมื่อเซตาตัวนี้ เป็น ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเมื่อเซตาเป็น นะครับ เมื่อเซตาเป็น เมื่อเซตาเป็น ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เมื่อ A เป็น ความยาวของส่วนของเส้นโค้งของวงกลม R เป็น รัศมีของวงกลม เอาความยาวของส่วนของเส้นโค้งตั้งหารด้วยความยาวของรัศมีของวงกลมก็จะกลายเป็น มุมเซตามุมเซตาตัวนี้เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมหรือบางครั้งเราจะเรียกว่า มุมที่รองรับ มุมที่รองรับความยาวของส่วนของเส้นโค้งของวงกลมนั่นเองเพราะว่ารัศมีของวงกลมหนึ่งหน่วยของเราก็คือหนึ่งอยู่แล้ว อ่ะโอเคนะครับ มีข้อสังเกตมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนิยมวัดเป็นหน่วยเรเดียน มุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมถ้าเป็นหน่วยเป็นองศาก็สามร้อยหกสิบองศาถ้าเป็นมุมเรเดียนก็คือมุม สองพายเรเดียนที่มาของมันก็คือ แบบนี้นะครับ ถ้าเราให้เซตานั้น เป็น มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเซตาตัวนี้หาได้จาก A ส่วน R A คืออะไรครับ A ก็คือ A ก็คือความยาวของ ส่วนของเส้นโค้งวงกลม วงกลมหนึ่งรอบยาวเท่าไหร่ครับหรือความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมหาได้จาก สอง พาย R โอเคนะครับ ส่วนด้วยความยาวของรัศมีรัศมีก็คือ R เผอิญว่าวงกลมหนึ่งหน่วย เผอิญว่าวงกลมหนึ่งหน่วยนั้น มีรัศมียาวเท่าไหร่ครับ มีรัศมียาวเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นก็จะเหลือความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย แล้วหารด้วยหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ก็คือมุมเซตานั่นเองมุมเซตาที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือมุมสองพายนั่นเองนี่คือที่มาของมันนะครับ มุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับอย่างเช่นมุม สองพาย มุม พายส่วนสองมุม พายส่วนสามพวกนี้จะไม่มีหน่วยกำกับนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดู ฟังก์ชันตรีโกณมิติ ที่นิยามด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยอ่าทีนี้เราจะมาดูแล้วว่า ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่นิยามด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยนั้นเขานิยามไว้ว่ายังไงนะครับ ถ้าให้เซตาเป็นมุมที่รองรับส่วนของเส้นโค้งที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ของส่วนของเส้นโค้งที่มีความยาวและมีพิกัดเป็นคู่อันดับ x y แล้วเราจะได้ว่าตามรูปนี้นะครับ ดูรูปด้านขวามือก่อนให้เซตาตัวนี้ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ที่รองรับส่วนของเส้นโค้งส่วนของโค้งสีดำๆนี้นะครับที่มีความยาวและมีพิกัดเป็น x และ y มีพิกัดเป็น x และ y โอเคนะครับ แล้วเราจะได้ว่าค่า x ตัวนี้ค่า x ตัวนี้เป็นค่าของ cos ของมุมเซตาตัวนี้ ค่า y ตัวนี้เป็นค่าของ sin ของมุมเซตาตัวนี้นั่นเองอ่านั่นคือ x จะเป็นค่า cos เซตานะ y จะเป็นค่า sin เซตานะ หรือสลับข้างสมัยอ่าค่า cos เซตาเป็น x กับอันเดียวกันนั่นแหละครับแค่สลับข้างแค่นั้นเอง cos เซตาเท่ากับ x แล้วก็อะไรครับ sin เซตาเท่ากับ y โอเคนะครับนี่คือ เรานิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราทราบพิกัดของจุด ที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมเมื่อไหร่เราก็ตอบได้เลยว่า จุดที่อยู่บนพิกัดที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมนั้นคือค่าคอสกับค่าไซน์ของมุมที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูอันต่อไปเครื่องหมายประจำข้อแรก เรารู้แล้วเรานิยามวงกลมหนึ่งหน่วยแล้ว ทีนี้เรามารู้ว่าเครื่องหมายประจำข้อนั้นเป็นยังไง อันนี้เราจะต้องจำให้ได้นะครับเพราะว่ามัน จะต้องใช้ตลอดหลังจากต่อแต่นี้ไปอ่ะ ในระบบพิกัดแกนมุมฉากอ่ะเส้นตรงสองเส้นมาตัดกันตามแนวนอนคือเส้นตรงแกน x ตามแนวตั้งคือเส้นตรงแกน y มาตัดกัน นะจุดตัดคือจุดกำเนิดจุด origin อ่าเกิดเป็นบริเวณทั้งหมดอยู่สี่บริเวณแต่ละบริเวณเราจะเรียกว่าจตุภาค หรือ quadrant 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 ก็ว่าไปก็อันเดียวกันนะครับ อ่า แต่ละบริเวณจะกำหนดเครื่องหมายของคู่อันดับ x y เป็นดังนี้ อ่า โดยทั่วไปแล้วจุดเริ่มต้นของการวัดมุมใน การนิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือจุดนี้นั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นของการวัดมุมโอเคนะครับจุดนี้ บริเวณพื้นที่ที่หนึ่งหรือจตุภาคที่หนึ่งก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่เราบอกพิกัดของแกน x และแกน y เป็นเป็นบวกทั้งคู่อ่าเป็นบวกทั้งคู่เราพอดพอดจุดลงไปเนี่ย จุดนี้ก็จะเป็นคู่อันดับ x y อ่าคู่อันดับ x y ตัวนี้อ่านค่าจากแกน x ทางด้านบวกแกน y ทางด้านบวกดังนั้น ค่า x เป็นบวกค่า y เป็นบวกนะครับ เนื่องจากว่าฟังก์ชันตรีโกณมิติของวงกลมหนึ่งหน่วยนั้นเรานิยามว่า ค่า x เป็นค่า cos ของมุมที่จุดศูนย์กลางนะค่า y เป็นค่า sin ของมุมที่จุดศูนย์กลางนะนั่นหมายความว่าณ quadrant ที่หนึ่งหรือจตุภาคที่หนึ่งค่า cos กับค่า sin จะเป็นบวกทั้งคู่นั่นเอง ก็เช่นเดียวกันกับ quadrant ที่สอง quadrant ที่สอง พิกัดของจุดที่อยู่บน quadrant ที่สอง x เป็นลบ y เป็นบวกนั่นก็หมายความว่าค่า cos เป็นลบค่า sin เป็นบวกนั่นเอง quadrant ที่สาม ก็คือ cos เป็นลบ sin เป็นลบ quadrant ที่สี่ cos เป็นบวก sin เป็นลบนั่นเองโอเคนะครับจำให้ได้นะครับ อ่าทีนี้ ฟังก์ชันหลักๆของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ไม่ใช่มีแต่ค่า cos กับค่า sin มีอีกค่าหนึ่งครับคือค่าอะไรครับคือค่า tan ค่า tan เซตาได้จากไหนครับ tan เซตา ได้จากค่า sin เซตาส่วนด้วย cos เซตานั่นเอง นั่นหมายความว่าค่าเครื่องหมายค่าของ tan นั้นขึ้นอยู่กับค่า sin ค่า cos ถ้า sin กับ cos เหมือนกันเป็นอะไรครับเป็นบวกนั่นเองค่าที่สามฟังก์ชันตัวที่สาม tan จะเป็นบวก ต่างกันไหมครับต่างกันออกมาเป็นลบเหมือนกันออกมาเป็นบวกต่างกันออกมาเป็นลบ นั้นจะสังเกตว่าค่า tan เป็นลบก็จะอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สาม เครื่องหมายประจำ quadrant หรือว่าบริเวณเนี้ยจะไม่หมุนตามกับการวัดมุมนะครับจะอยู่ตรงนี้ตลอดจำไว้เลยนะครับ quadrant คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ นี่คือ quadrant หลักๆนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดู หลักการของการวัดมุมนะครับอ่าทีนี้ มุม ในฟังก์ชันตรีโกณมิตินั้นมีทั้งเป็นศูนย์เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์และเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์คือจำนวนจริงนั่นเองทีนี้ หลักของการวัดมุมการวัดมุม ของวงกลมหนึ่งหน่วยเราจะกำหนดจุดเริ่มต้นของการวัด คือจุดคู่อันดับหนึ่งศูนย์หรือวงกลมหนึ่งหน่วยที่มันตัดแกน x ณจุดหนึ่งศูนย์นั่นเองครูบอกไปสักครู่นี้นะครับ โดยคิดเครื่องหมายคืออ่ามุมมีค่าเป็นบวกหรือมุมมีค่าเป็นลบนั่นเองคือเครื่องหมายของมัน อ่ะหนึ่งถ้ามุมเซตาตัวนั้นมีค่ามากกว่าศูนย์ค่ามากกว่าศูนย์คือค่าที่เป็นบวกนั่นเองณจุดเริ่มต้นของการวัด ก็คือคู่จากจุดเริ่มต้นของการวัดคือคู่อันดับหนึ่งศูนย์ตัวนี้เราจะวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาก็คือวัดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปถ้ามุมนั้นมีค่าน้อยกว่าศูนย์หรือมุมเป็นลบณจุดเริ่มต้นของการวัดเราก็จะวัดตามเข็มนาฬิกาหรือว่าวัดลงนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูอันต่อไป หัวข้อที่ห้าฟังก์ชันไซน์โคไซน์ของมุมหลักที่ควรจำได้ อ่า ในตารางนี้ในข้อห้านี้เราควรจะจำได้นะครับ อ่าตารางนี้เราต้องจำให้ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เราจะต้องจำ อ่าซึ่งเราจะทำจากวงกลมหนึ่งหน่วยเลยก็ได้ นะครับ อ่าอันนี้ครูไล่ไป ทีละมุมเลยจากรูปวงกลมหนึ่งหน่วย อ่าเป็นมุมที่ได้โดยปริยายนะครับได้ยังไงครับอ่ะดูรูปนี้ประกอบกันแล้วกันอ่ะวาดอาจจะไม่สวยนะ โอเค อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของการวัดก็คือคู่อันดับหนึ่งศูนย์ วงกลมหนึ่งหน่วยนั้นมันก็จะตัดแกน x ฝั่งด้านขวาคือหนึ่งศูนย์ฝั่งด้านซ้ายคืออะไรครับก็คือศูนย์โทษที ฝั่งด้านซ้ายก็คืออะไรครับ ฝั่งด้านซ้ายคือลบหนึ่งกับ ศูนย์นะครับ แกน y ข้างบนก็คือศูนย์กับหนึ่ง ข้างล่างจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์กับลบหนึ่งนะครับ จุดกำเนิดอ่าทีนี้ณจุดเริ่มต้นของการวัดมาถึงจุดนี้จุดแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับเราเขียนมุมลงไปก่อนจะได้เข้าใจง่ายๆวงกลมหนึ่งหน่วยมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมหนึ่งหน่วยมาครบหนึ่งรอบก็คือ สองพายโอเคนะครับ สองพายก็คือหนึ่งรอบดังนั้นครึ่งรอบมันก็คือ พาย สังเกตดูตามรูปมีกี่ส่วนครับหนึ่งส่วน สองส่วนสามส่วนสี่ส่วนสี่ส่วนดังนั้น ดังนั้นจุดนี้มันก็คือจุดของ แบ่งพายออกเป็นสองส่วนนั่นเองจากเนี้ยมาถึงเนี้ยก็คือพายแล้วแบ่งออกครึ่งหนึ่งดังนั้นจุดนี้ก็คือจุดพายส่วนสองจะสังเกตว่ามันมีหนึ่งมีสองมีสามมี สี่อ่ะสังเกตดูนะเวลานับจากจุดเริ่มต้นของการวัดมาถึงจุดนี้นับหนึ่งนับสองตัวนี้จริงๆมันคือสองพายส่วนสอง สองกับสองก็ได้พายสองพายส่วนสองอันนี้ก็จะกลายเป็นสาม พายส่วนสองนั่นเองจุดนี้ณจุดสี่จุดนี้ทำไมนะครับณจุดสี่จุดนี้ เป็น จุดที่เราได้ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติโดยปริยาย จุดแรกเลยคือจุดพายส่วนสองเป็นมุมองศาหรือเก้าสิบองศา นั้นค่า cos คืออะไรครับค่า cos คือค่า x ค่า y คือค่า sin ดังนั้น cos ก็จะเป็นศูนย์ sin ก็จะเป็นหนึ่ง ส่วน tan ก็คือ tan หาได้จากไหนครับ sin ส่วน cos sin หนึ่ง cos ศูนย์ หนึ่งส่วนศูนย์หาค่าได้ไหมหาค่าไม่ได้ โอเคนะครับ อ่าต่อไปมุมนี้มุมอะไรครับมุมพาย หรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะจุดนี้ตัดแกน x คือลบหนึ่ง ศูนย์นะครับ cos เป็นลบหนึ่งค่าไซน์เป็นศูนย์ ไซน์คือศูนย์ ศูนย์หารด้วยลบหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์แทนออกมาเป็นศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบคือจุดนี้ครับ จุดสามพายส่วนสอง ดังนั้น ค่า cos เป็นศูนย์ค่าไซน์เป็นลบหนึ่งเช่นกันครับค่าแทนหาค่า ไม่ได้ โอเคนะครับ สองพายสองพายคือจุดนี้นั่นเองดังนั้นค่า cos เป็นหนึ่งค่าไซน์เป็นศูนย์ค่าแทนออกมาเป็นศูนย์สังเกตง่ายๆ ฟังก์ชันแทนถ้าอยู่บนแกน x จะมีค่าเป็นศูนย์ถ้าอยู่บนแกน y จะหาค่าไม่ได้นั่นเองอ่าทีนี้ มุมที่เราเคยท่องแล้ว จากสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าหรือ ที่ เราเคยเรียนโดยการนับนิ้วอะไรพวกนี้ถอดรากอันนี้ครูใช้หลักการโคฟังก์ชันมันจะจำง่ายกว่า มุมใดก็แล้วแต่ที่รวมกันได้เท่ากับเก้าสิบองศา a บวก a บวก b เท่ากับเก้าสิบองศาจะได้ sin a เท่ากับ cos b โอเคนะเขาเรียกว่าโคฟังก์ชันกัน นั้นหกสิบกับสามสิบรวมกันได้เท่ากับเก้าสิบดังนั้น ที่เราเคยจำอ่ะมุมสามสิบใช่ไหม cos สามสิบก็คือรูทสามส่วนสองไซน์คือหนึ่งส่วนสองแทนคือ หนึ่งส่วนรูทสามหรือให้จำเป็นรูทสามส่วนสาม ดังนั้นไซน์สามสิบก็จะไปเท่ากับคอสหกสิบก็คือหนึ่งส่วน สอง คอสสามสิบก็จะมาเท่ากับไซน์หกสิบก็เป็นรูทสามส่วนสอง อ่า <coughs> ตัวนี้ค่าแทนแทนได้จากอะไรครับไซน์ส่วนคอสแทนหกสิบก็จะเป็นรูทสามนั่นเอง นะครับมุมสี่สิบห้าองศาบวกสี่สิบห้าได้เก้าสิบดังนั้นไซน์คอสต้องเท่ากัน หนึ่งส่วนรูทสองหรือครูให้จำเป็นรูทสองส่วนสองอันนี้ก็จะเป็นรูทสองส่วนสองไซน์คอสเหมือนกันไหมเหมือนกันแทนออกมาเป็นหนึ่งนั่นเอง อ่าโอเคนะครับ อ่าหลังจากที่เราจำมุมหลักๆได้แล้ว สี่มุมแรกเป็นมุมที่ได้โดยปริยายจากวงกลมหนึ่งหน่วย ส่วนอีกสามมุม เป็นมุมที่เราเคยจำมาแล้วโดยใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติข้ามฉากชิดจากข้ามชิด ของมุมสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบพวกนี้มุมหลักๆที่เราจำได้แล้วทีนี้ เรามาดู ถ้าเอามุมสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบนั้นมาทำการสะท้อนมุมแรกอ่ะ ฟังก์ชันไซน์โคไซน์ที่ได้จากการสะท้อนมุมพายส่วนหก หรือมุมสามสิบองศานั่นเอง พายคือเท่าไหร่ครับ พายตัวนี้ถ้าเป็นมุมองศาคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหารด้วยหก หก หนึ่ง หก สาม ดังนั้นก็ได้เท่ากับสามสิบองศาโอเคนะครับ มุมพายส่วนหกคือมุมสามสิบองศานั่นเองเราเอามาสะท้อนสะท้อนยังไงครับในวงกลมหนึ่งหน่วย โอเคนะครับ <coughs> ต่อไปครับ อันนี้คือเท่าไหร่ครับอันนี้คือสองพาย หนึ่งรอบจากจุดเริ่มต้นของการวัดครบหนึ่งรอบคือสองพายดังนั้นครึ่งรอบคือ พาย เอามาแบ่งเป็นกี่ส่วนครับหกส่วนอ่านั้นแบ่งหกส่วนแล้วเท่ากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคนะครับ ครูใช้มือนะอาจจะไม่ตรง หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกส่วนเท่าๆกัน นี่คือเอาพายมาแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกันดังนั้น ครบหนึ่งรอบจะมีทั้งหมดกี่ส่วนครับ อ่าครบหนึ่งรอบมีกี่ส่วนครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสองส่วนนั่นเอง โอเคนะครับครูใช้มือเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนั่นเองทีนี้เวลาเรานับมุมเรานับยังไงครับณจุดเริ่มต้นของการวัดเนี่ยจุดนี้เรายังไม่ได้นับนะครับเราเลื่อนขึ้นไปวัดมุมเลยเจอจุดแรกเราจะนับหนึ่ง แบ่งพายออกเป็นเท่าไหร่ครับหกส่วนดังนั้นจุดนี้ก็จะนับเป็น หนึ่งพายส่วนหก สองพายส่วนหก จุดนี้ก็จะเป็นสามพายส่วนหก สี่พายส่วนหก ห้าพายส่วนหก จุดนี้ก็จะเป็น หกพายส่วนหก เจ็ดพายส่วนหก แปดพายส่วนหก เก้าพายส่วนหก สิบ พายส่วนหกสิบเอ็ดพายส่วนหกหนึ่งรอบก็จะเป็นสิบ สองพายส่วนหกซึ่งมันก็คือสองพายนั่นเอง โอเคนะครับ อ่าทีนี้จุดเริ่มต้นของการวัดนับเป็นจุดสุดท้ายของการแบ่งนะครับอ่าต่อไป เราจะเอามุมพายส่วนหกเนี่ยมาทำการสะท้อนอ่าจุดพายส่วนหกมันอยู่ตรงไหนครับ จุดพายส่วนหกอ่าสิ่งนี้สะท้อนนะจุดพายส่วนหกมันอยู่ตรงนี้ เราสะท้อนมันยังไง การสะท้อนก็คือให้ลากเส้นตรงขนานกับแกนแกน y กับแกน x ผ่านจุดตัวนี้ ผ่านจุดพายส่วนหก ลากแล้วนะครับปึ๊บขนานแกน y มันจะได้จุดนี้ ขนานแกน x ปึ๊บ มันจะได้จุดนี้ ตัดเส้น รอบวงจุดนี้พอดี หลังจากนั้นจุดที่มันตัดเส้นรอบวงเราสะท้อนต่อครับลากเส้นตรงขนานกับแกนแกน x ต้องลากไหมไม่ต้องลากแกน y ปึ๊บ มันก็จะมาตัดตรงนี้ อ่าหลังจากนั้นสะท้อนจุดนี้ต่อ ลากขนานกับแกน x ปึ๊บเกิดเป็นรูป มุมสี่เหลี่ยมนี้ นะจุดมุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้มันจะเป็นตัวเลขชุดเดียวกัน ตัวเลขอะไรครับตัวเลข ณพายส่วนหกตัวนี้ พายส่วนหกคือมุมเท่าไหร่ครับมุมสามสิบเราทราบแล้วนี่ว่า มุมสามสิบมันมีค่าไซน์ค่าคอสเท่าไหร่อ่ะมุมสามสิบมีค่าคอสคือรูทสามส่วนสองค่าไซน์คือหนึ่งส่วนสองสังเกตดูนะครับมุมนี้มันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง มันจะเป็นบวกทั้งคู่ โอเคนะครับ งั้นมุมพายส่วนหกตัวนี้ ค่าไซน์คือเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสอง คอสก็คือรูทสามส่วนสองแทนคือเท่าไหร่ครับ มาจากเมื่อกี้เลยนะ แทนก็คือได้จากไซน์ส่วนคอสเป็นหนึ่งส่วนรูทสามหรือรูท สามส่วนสามนั่นเอง ทีนี้ จุดนี้สะท้อนมาได้จุดนี้จุดนี้คือมุมเท่าไหร่ มุมห้าพายส่วนหกนั่นเอง มุมนี้สะท้อนมาอีกได้เท่าไหร่ครับเจ็ดพายส่วนหกมุมนี้สะท้อนมาอีกได้เท่าไหร่สิบเอ็ดพายส่วนหกนั่นเองณจุดมุมของรูปสี่เหลี่ยมพวกนี้ จะเป็นตัวเลขชุดเดียวกันพวกนี้ทั้งหมดเลยนั่นก็หมายความว่าเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็จะเป็น รูทสามส่วนสองรูทสามส่วนสอง รูทสามส่วนสอง อันนี้ก็จะเป็นรูทสามส่วนสาม รูทสามส่วนสาม รูทสามส่วนสาม เป็นตัวเลขชุดเดียวกันก็จริง แต่ ค่าไม่เท่ากัน ค่าไม่เท่ากัน จำได้ไหมครับที่ครูให้ให้พวกเราจำเครื่องหมายประจำ quadrant ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า จุดนั้นมันอยู่บน quadrant ที่เท่าไหร่นั่นเอง จุดนั้นมันอยู่บน quadrant จุดพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่หนึ่งก็เป็นบวกทั้งคู่ไซน์คอสเป็นบวกแทนออกมาเป็นบวกอยู่ quadrant ที่สองอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบครับ อยู่ quadrant ที่สองค่าคอสจะเป็น ค่าคอสจะเป็น ลบ ค่าไซน์จะเป็นบวกเครื่องหมายต่างกันไหมเครื่องหมายต่างกันค่าแทนออกมาเป็นลบ เจ็ดพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่สาม นี่ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สอง quadrant ที่สามนี่ quadrant ที่สี่ quadrant ที่สามเป็นลบทั้งคู่ เครื่องหมายเหมือนกันไหมเหมือนกันออกมาเป็นบวกนั่นเอง quadrant ที่สี่ อะไรเป็นลบครับค่าไซน์เป็นลบค่าคอสเป็นบวกนั้นออกมาเป็น ลบ นี่คือมุมที่ได้จากการสะท้อน ของมุมพายส่วนหกนั่นเองโอเคนะครับ อ่าทีนี้ มุมที่เหลือนะครับให้นักเรียนไป ทำการสะท้อนเองหามาเองนะครับสำหรับเรื่องการสะท้อนมุมครูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากที่นักเรียน สะท้อนมุมเสร็จแล้วนะครับ อ่าก็มาดู ฟังก์ชันไซน์โคไซน์ของจำนวนจริงใดๆนะครับ เราจะหาฟังก์ชันไซน์ไซน์โคไซน์ของจำนวนจริงใดๆ ในที่นี้ก็คือทำมุมที่ติดลบให้เป็นมุมบวกนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วการวัดมุม เราจะวัดทวนเข็มนาฬิกาก็คือมุมที่ได้มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมบวกนั่นเอง แต่บางครั้งก็เป็นมุมลบ ก็คือพูดง่ายๆเขานิยมวัดทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง เราก็ต้องทำมุมลบให้เป็นมุมบวกนั่นเอง โดยใช้ฟังก์ชันตัวนี้ตามบทนิยามตัวนี้ นำไปใช้ได้เลยนะครับ ที่มาไม่ต้องละไซน์ของมุมที่เป็นลบจะมีค่าเท่ากับลบไซน์ของมุมที่เป็นบวก เดิมทีซีต้ามันติดลบเห็นไหมครับ จะได้เท่ากับลบไซน์ของมุมที่เป็นบวก คอสของมุมที่เป็นลบจะเป็นคอสของมุมบวก อันนี้จำไว้ใช้ได้เลยนะครับ ถ้ามุมนั้น มากกว่าสองพาย ถ้ามุมนั้นมากกว่าสองพาย เราก็จัดได้แบบนี้ อ่าถ้ามุมนั้นมากกว่าสองพายก็คือเกินหนึ่งรอบนั่นเอง เราก็จัดมุมนั้นให้อยู่ในรูปของหนึ่งรอบนั่นเอง จัดเซตาให้เป็น สอง n พายบวกอัลฟา อ่า เมื่ออัลฟาไม่เกินหนึ่งรอบเป็นมุมไม่เกินหนึ่งรอบนั่นเอง ไม่เกินหนึ่งรอบวงกลม สองพาย สอง n พายบวกอัลฟาหลังจากนั้นก็จะได้เป็นไซน์อัลฟา โอเคนะครับ จัดคอสเป็น สอง n พายบวกอัลฟาแล้วก็จะเอามุมอัลฟามาใช้งานนั่นเองนะครับ เมื่อ n คือจำนวนเต็มบวกหรือว่าจำนวนรอบของการวัด เมื่อมุมอัลฟาคือมุมที่มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับสองพายก็คือไม่เกินหนึ่งรอบนั่นเอง ถ้ามุมอัลฟานั้นมีค่ามากกว่าพายส่วนสอง น้อยกว่าสองพายก็ให้ทำการยกมุมอัลฟาต่อไปเดี๋ยวจะมีในหัวข้อต่อไปนะครับว่าเราจะยกมุมอัลฟาในกรณีที่มันมากกว่า มากกว่าพายส่วนสองยังไงนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับให้นักเรียนไปทำแบบฝึก